วันนี้ได้เห็นภาพประวัติศาสตร์นะคะเมื่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาค่ะซึ่งเป็นความพยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนหลังจากที่เลื่อนการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่วันนี้รัฐมนตรีหลายๆคนปฏิเสธไม่ได้ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาและซิโนแวคด้วยเหตุผลเรื่องสุขภาพพรุ่งนี้ค่ะกทม.ก็เตรียมตั้งจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ตลาดบางแคด้วยค่ะ
เลือกขวดนี้นะครับท่านชูเลยครับ
ดีนะวัคซีนอันนี้ของแท้นะ
ครับ
วัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกจากบริษัทแอสตราเซเนกาถูกฉีดให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
เข็มนี้เป็นเข็มที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยนะครับ
หลังเลื่อนการฉีดจากเมื่อวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา เพราะต้องรอฟังผลการตรวจสอบผลข้างเคียงลิ่มเลือดแข็งตัวจากต่างประเทศ ต่อมาจากการตรวจสอบสืบค้นสาเหตุขององค์กรยาของสหภาพยุโรปและผู้เชี่ยวชาญวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ การฉีดวัคซีนครั้งนี้ผู้ที่ฉีดให้นายกรัฐมนตรีคือศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหลังเฝ้าระวัง 30 นาทีไม่พบอาการแทรกซ้อน และนายกรัฐมนตรีจะรับวัคซีนเข็มที่ 2 ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้
เมื่อกี้ผมก็ในห้องประชุมผมก็ถามทุกคนนะว่าฉีดไปแล้วเป็นไงบ้างทุกคนก็ปกติ ผมเองก็ว่าเอ๊ะผมสงสัยวันนี้ผมรู้สึกหัวสมองแล่นดีจังเลยนะ ยังไม่เป็นไรไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นนะก็เป็นปกติเลยนะ ก็เพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะนายกก็พร้อมจะฉีดตลอดเวลาแหละ วันนี้ก็บอกเขาพิจารณาแล้วควรจะฉีดวันนี้ก็ฉีดวันนี้ไปนะไม่ใช่เรื่อง อะไรล่ะ ที่จะ พูดกันเสียหายต่อไปนะในอนาคตนะเพราะนี้เราต้องสร้างความเชื่อมั่น
นอกจากนายกรัฐมนตรียังมีคณะรัฐมนตรีเข้ารับการฉีดวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาและซิโนแวคอีกหลายคน ทั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีอีกหลายคน แต่มีรัฐมนตรีอีกหลายคนไม่ประสงค์ฉีดวัคซีนทั้งแอสตราเซเนกาและซิโนแวคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายดอนปรมัตถ์วินัย นายจุติไกรฤกษ์ นายประภัตรโพธสุทน และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ปฏิเสธรับวัคซีนเพราะปัญหาด้านสุขภาพ ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์ปฏิเสธการฉีดวัคซีนเพราะเตรียมจะมีบุตร ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงระบุว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข สามารถเข้ารับวัคซีนได้ตามปกติ เว้นแต่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ไม่สามารถรับวัคซีนได้ ขณะที่ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ในพื้นที่กทม.มีมติให้ขยายการฉีดวัคซีนนอกสถานที่ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดในเขตบางแคตั้งแต่วันพรุ่งนี้จำนวน 500-600 คนที่ตลาดบางแคจะฉีดให้กับผู้ค้าและแรงงานในตลาด โดยตั้งเป้าฉีดวัคซีนทั้งหมด 6,000 โดสเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและควบคุมโรคในเขตบางแคให้สงบโดยเร็วที่สุด ส่วนข้อห่วงใยว่าผู้ติดเชื้อจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่ อธิบดีกรมการแพทย์ระบุว่าสามารถฉีดได้อย่างผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเมื่อหายป่วยแล้วตรวจภูมิคุ้มกันแต่ไม่เจอจึงต้องฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้เพื่อป้องกัน